Reloading.
One enemy.
Blocking sight.
ไม่ต้องกลัวไม่มีตัวเฮียอะไรข้ามได้แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเสร็จอะ เฮียแล้วอะไรเฮีย ดูซ้ายไว้ระวังด้วย
Spike planted.
มันปืนแล้วแต่คุณมันปืนกูเลย เฮียปืนกูดิเสร็จ
Reloading.
เคิร์ด
Last player standing.
นี่เคิร์ด
Bagged and tagged.
<laughs>
My ultimate is ready.
ไม่รู้อะแต่ว่าไม่มีใครมีเงินเลย
Reloading.
มันบางอาจค้าเพื่อนผม
มีคนมา ไอ้เฮียมีตัวมาข้างหลังไอ้เฮียอยู่ตรง
Launching smoke. Launching smoke.
ไอ้เฮีย กูเจอสองตัวพร้อมกัน
Plant the spike.
ฟัก
เอา
หลังมา
Reloading.
One enemy remaining. Last player standing.
เอา
เคิร์ด คำสั่ง
ปืนโคตรเร็ว แล้วเมื่อกี้มาบังหน้าอะไร รู้ว่ามองไม่เห็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยึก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 นี่ยึกยึกไงยึกยึกไง พี่ชายแล้วพี่ชายไง
ตายเลย
Placing swarm grenade. Reloading.
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยตรงไหนตรงไหน
โอ้โหไอ้เชี่ยแล้วเจ็ด
Last player standing.
เจ็ดมึงทำอะไร
แย่แล้วเหลือเราคนเดียว
ไม่ดู
อ้าวมีคนมายืนบังโอ้ยอย่าพึ่ง
Open up the sky. Deep prepare for hellfire.
นี่ไอ้ต่างคนต่างใช้ ต่างคนต่างให้กัน ต่างคนต่างให้กัน
เอา
You should run.
เอา
Blocking sight. Spike down A.
เหลือเชื่อ
Last player standing.
กดอัดตีกันหมดเลย
เหลือเชื่อ เหลือเชื่อทุกไอ้ต่างคนต่างใช้กัน
I got the spike.
<laughs>
Caught one.
One enemy remaining.
Got three.
ไอ้คน โดนไอ้คนโดน ที่ไหนอะ เลยแหละ ที่ไหนวะลุงบินไปนู่นแล้ว
Out of here.
เฮ้ยยิงโดนได้ไงวะ
Stim beacon here.
Terminate.
ไม่อยู่หลังเรา ไอ้เหี้ย
Who's next?
เกือบสลายแล้วใช่ ไหม
You will not kill my ally.
Enemy down.
One enemy remaining.
Spike planted.
แล้วไปกู
Thought to try hard.
นี่ยังแฮปยังไงนี่ไงยังไงยะ นี่เฮ้ย
No charges left.
เฮ้ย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 
เหี้ยคุณตะโคบอ่ะ
เฮ้ยสโคป
ไอ้เหี้ยยังเจ๋งจริงๆ ยังไงโดนไปดิ
No charges left.
นี่ไงยิงสะโคบไงตะคุยสะโคบไง ตายเหี้ยผมมันจะขอเหี้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยนี้ มึงได้ยินเสียงกูเหรอ <laughs> โดดดึงๆเลยใช่ ไปเลยเอ้ย
เฮ้ยใครข้างล่างไว้เนี่ย
30 seconds left.
ยังไงยังไง ยังไงยังไงรีบเหลือเกินเรียกเลยเรียกเหลือเกินอย่า
ยิงเรียกเขาให้
One enemy remaining.
นี่ยังไง
คลัชไม่คลัช
มึงต้องพุ่งเว้ยพุ่งไปหาเลยกูควรแล้ว นี่ไงเรียบร้อยโดนแล้วไอ้ มันอยู่ไอ้ดีไปเฮียอยู่ตรงสมอยู่ตรงส
10 seconds left.
ไป นั่นไงนี่เด้อว่า รีบไปไหนวะมึงจะรีบไปไหน ต่างคนต่างเสียกันอุ้ย
เฮ้ย
ดูเล็กๆเล็กๆโคตรชอบเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ดูเล็กๆ
เฮ้ย
One enemy remaining.
พี่ไว้
อะไรวะ
ตรงหมอกเมื่อกี้ เมื่อเราเมื่อกี้
เนี่ยมึงดูสวอกิดูสวอกิเนี่ยกูดูอยู่เนี่ย
Reloading. Out.
ยิงไม่หยุดเลยยิงไม่หยุดเลยเจ้านี้
เฮ้ย
Enemy spotted B.
Who trained you?
ไปทำอะไร
โดดลงไปนี่ โดดลงไปยิงมอลลี่
Stim beacon down.
Area's clear.
ไม่ได้เพื่อนกู
กระดิกออกไปนิดเดียวเอง
Last player standing. One enemy remaining.
ดิซี่ทำดีมาก อ้าว
เอาเชิญ
ตรงไหนหมดวะ เฮ้ย
Spike planted.
Multiple enemies. Finished.
One enemy remaining.
สวยมากสวย
Last player standing.
ตรงไหนเสีย
Attackers win.
เรายังตกใจอยู่เลย เฮ้ย ตรงไหนวะ